ชุดขาวเล็งอูปาเมกาโน่เป็นเป้าแรกก่อนโกนาเต้ ตารือหวังต่อสัญญาฉบับใหม่กับชุดขาว เอ็มบัปเป้บอกมาดริดยิ่งใหญ่กว่าเปแอสเช ทั้งหมดนี้ในนัดกาซิยานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารช่วงเช้านะครับ ประจำวันพุธที่ 15 ตุลาคม 2568 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็รวบรวมข่าวมาอัปเดตได้นะครับ ผมก็พอมีข่าวนะ พอสมควรนะครับอ่ะวันนี้นะครับมีข่าวของอูปาเมกาโน่อย่างที่บอกนะครับ คือ ตอนนี้นะฮะหลายๆสื่อนะครับเขาบอกว่ามาดริดเปลี่ยนแล้วนะฮะ เปลี่ยนเป้าจากโกนาเต้เป็นอุปาเมกาโน่เป็นเป้าแรก โอ้โห ถูกใจไหม <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเนื้อหากันนะครับ ว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยคือจริงจังขนาดไหนนะครับ แล้วก็ข่าวของตารือนี่อันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับ ก็บอกว่า ผมเนี่ยถ้ากลับมานะ ขอสัญญาฉบับใหม่ได้ไหม นะครับ เพราะว่าเขานะฮะคาดว่านะจะกลับมาได้ในช่วงต้นมกราคม 2026 นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเนื้อหากันนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ็มบัปเป้นี่ก็ต้องบอกว่าเขาถูกถามนะฮะว่า ระหว่างเปเชเนี่ยกับมาดริดเนี่ยแตกต่างกันยังไง นะเดี๋ยวพาไปดูคำตอบกันนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์กดแชร์หน่อยนะสำคัญมากๆ คนละ1ไลค์1แชร์นะ เมื่อวานก็ มีคนกดไลค์กดแชร์ให้เยอะพอสมควรนะครับผม <laughs> ก็กลับมาใหม่ๆเนาะอาจจะยังยอดวิวนะเมื่อวานนี้อาจจะยังไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าผมรวบรวมข่าวได้ก็จะมาแบบนี้แหละนะฮะต่อเนื่องกัน นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเหมือนเดิมนะครับ ผมเจอกันเช้าๆแบบนี้ก็ต้องขอฝากกาแฟกันหน่อยนะครับสำหรับ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มตามนี้เลยนะฮะราคาก็ตามนี้นะครับตามปริมาณนะจัดส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับชื่นชอบการดื่มคั่วไหนสั่งมาได้เลยนะพร้อมให้บริการนะครับผมก็ ต้องบอกว่าเมล็ดของเราเนี่ยเป็นเมล็ดอาราบิก้าแท้ 100% นะครับไม่ได้ผสมโรบัสต้าอาราบิก้านะก็คืออาราบิก้าทั้งถุงเลยนะฮะใครที่เอาไปทำดื่มกาแฟสดตอนเช้านะผมว่าชื่นชอบแน่นอนนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Hilltop Coffee Roaster นะฮะผมแปะลิงก์ข้างล่างอยู่แล้วนะทักมาได้เลยนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก่อนไปเริ่มข่าวนะฮะขอไปดูสถิตินะผู้ทำลายสถิติตลอดกาลกันหน่อย <laughs> นี่โอ้โหเอาอีกแล้วนะครับสำหรับพี่โดนะเฮียโดของเราคริสเตียโนโรนัลโดนะเมื่อคืนนี้ก็ลงเล่นให้กับโปรตุเกสไปนะครับ ทำประตูเป็นคนเดียวอีกแล้วนะครับผม2เมล็ดนะฮะทำให้ตอนนี้นะครับพี่โดของเราเนี่ยยิงไปทั้งหมดนะครับตลอดอาชีพนะตลอดอาชีพ 948 ประตู นะครับแล้วก็ถ้าในส่วนของทีมชาติเนี่ยก็คือ143ประตูกลายเป็นผู้เล่นนะครับที่ยิงประตูในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ย มากที่สุดในประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับเมื่อคืนจัดไป2ประตูนะกับทีมชาติฮังการี จอมทำลายสถิติจริงๆนะครับก็ยังคิดถึงเฮียแกอยู่ตลอดนะสำหรับพี่โด บอลโลกนะครับปีหน้านะก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายของพี่แกแล้วนะครับใครที่ ไม่เคยดูพี่โดไม่คงไม่มี ใครที่คิดถึงพี่โดใครที่คิดว่าหลังจากนี้อาจจะไม่ได้เห็นพี่โดในบอลโลกแล้วนะครับปีหน้าต้องดูให้ได้ นะครับ สำหรับบอลโลก 2026 นะ อ่ะแล้วก็ขอไปเริ่มที่เรื่องของอุปาเมกาโน่ก่อนนะครับทำไมนะฮะถึงเปลี่ยนเป้าจากโกนาเต้เป็นอุปาเมกาโน่นะฮะมันมีเหตุผล นะครับ ก็สื่อที่รายงานนะครับผมก็เป็นสื่อทางฝั่งสเปนนี่แหละนะครับผมกาเดนาเซนะเขาบอกว่าไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็มุ่งมั่นนะที่จะเก็บไดโยอุปาเมกาโน่ไว้กับทีมนะครับถึงแม้ในการเจรจาครั้งล่าสุดเนี่ยไม่คืบหน้าก็ตามนะอุปาเมกาโน่นะครับถือเป็นเป้าหมายสูงสุดนี่เขาบอกนะเป็นเป้าหมายสูงสุดของเรอัลมาดริดในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับเพราะหากในที่สุดแล้วนะเขาไม่ต่อสัญญากับทางไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์นะซึ่งในตอนนี้นะครับเขาแซงหน้าอิบราฮิมาโกนาเต้ไปแล้วนะฮะใน list รายชื่อเป้าหมาย กองหลังของสโมสรนะครับซึ่งทราบกันดีว่าเรอัลมาดริดเนี่ยก็รู้นะฮะถึงการเจรจาระหว่างอุปาเมกาโน่กับไบเยิร์นมิวนิกว่าเอ้ยตอนนี้มันไม่คืบหน้าเว้ยมันชะงักนะฮะซึ่งมาดริดเนี่ยมีแนวโน้มนะครับอันนี้นะทางกาเดนาเซบอกนะฮะมีแนวโน้มว่าจะยื่นเสนอ20ล้านยูโรในช่วงเดือนมกราคมนี้ โอ้โห คือ ถามว่านะครับ ผมคิดว่านะทำไมถึงเปลี่ยนจากโกนาเต้มาเป็นอุปาเมกาโน่ มัน คือต้องบอกว่าไงดีครับด้วยอันที่จริงอ่ะ ถ้าเราดูหลายๆปีที่ผ่านมา โกนาเต้นะครับดูเก่งกว่าอุปาเมกาโน่อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าที่ผมไปอ่านฉบับเต็มทั้งหมดนะครับของทางกาเดนาเซเนี่ยเขาเหมือนประมาณว่ามาดริดเริ่มเห็นและว่าโกนาเต้เนี่ยฟอร์มไม่ดี ฟอร์มตก เลยหันไปมองอุปาเมกาโน่มากกว่า เหมือนที่เราคิดไหมว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยโกนาเต้ฟอร์มไม่ดีใช่ไหมแต่ผมก็ยังคิดอยู่นะครับว่าที่โกนาเต้ฟอร์มไม่ดีเนี่ยเพราะเขาเนี่ย คือจิตใจล่องลอยมาที่มาดริดแล้ว นะครับมันเลยทำให้ฟอร์มของเขาไม่เสถียรสมาธิไม่ค่อยมีในสนามนะ แต่เราไม่รู้ไงว่าถ้าเขาย้ายมาเนี่ย เขาจะฟอร์มไม่ดีแบบนั้นหรือเปล่าหรือเขาจะกลับมาฟอร์มดีเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยฟอร์มมันไม่ดีนะครับผมก็สื่อก็เล่นเลยนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยก็ฟรีอีกหนึ่งคนนะ ก็เนี่ย อาจจะไปเอาคนนี้มาก่อน ไล่ล่าเลยนะฮะฟรีใช่ไหมแต่ว่าจะเอามกราคมนี้เนี่ย20ล้าน ผมว่านะเอาจริงเลยนะ ผมว่า20ล้านนะมาดริดไม่ยอมจ่ายหรอก คือจะถ้ารู้เนี่ยว่าจะฟรีเนี่ยไม่ยอมจ่ายหรอก20ล้านอ่ะ รอฟรี สื่อเนี่ยตอนเนี้ยคืออย่างที่เรารู้นะคือข่าวมันก็เงียบๆไปไม่ค่อยมีข่าวเล่นเนาะเขาก็อาจจะประมาณเขียนข่าวขึ้นมา ถึงจะเป็นกาเดนาเซก็ตามนะ กาเดนาเซนี่ถือว่าเป็นสื่อใหญ่นะฮะในสเปนนะ ช่วงนี้มันเงียบ <laughs> นะครับก็ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันนะครับสำหรับข่าวของอูปาเมกาโน่นะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องราวของตารือกันหน่อยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ายังเจ็บอยู่นะครับแต่ว่าแผนของเขาเนี่ยคือการกลับมาลงสนามให้กับมาดริดนั่นแหละแต่ ไม่พอนะบอกว่าขอสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติมเลยหรือเปล่า นะครับ ก็เป็นการรายงานนะฮะจากผู้สื่อข่าวคอเก้ปีคอนนะครับ เขาบอกว่าลำดับความสำคัญของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ในตอนนี้นะครับก็คือการกลับมาลงสนามให้กับเรอัลมาดริดนะ และก็ยินดีนะฮะหากสโมสรเนี่ยจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ <laughs> ให้กับเขานะฮะในปีหน้านะครับคือเขาบอกว่าไม่ต้องเร่งรีบนะยื่นอีกทีตอนซัมเมอร์ก็ได้นะครับซึ่ง ตอนนี้เป้าหมายหลักเลยนะฮะของทางตารือเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือการเรียกฟิตให้มาเต็ม 100% ก่อนนะครับ รูดิเกอร์นะครับมีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลมาแล้วนะครับแล้วก็แผนของเขาเนี่ยคือการเรียกฟิตมาก่อนอย่างที่บอกนะครับให้ 100% แล้วก็ลงช่วยนะฮะทีมในช่วงต้นปี 2026 นะครับ ลงช่วย เรียกฟิตเข้าใจแต่สัญญาฉบับใหม่ไม่รู้ <laughs> นะครับคือถามว่าถ้าเปรียบเทียบ2คนนะ ระหว่างอาราบากับรูดิเกอร์เนี่ยเราก็จะคิดเหมือนกันว่ารูดิเกอร์เนี่ยดูดีกว่านะครับ แต่ ด้วยทิศทาง ไม่รู้ดิการสร้างทีมในตอนนี้เนี่ย ผมคิดนะ ว่า มันน่าจะปล่อยคู่อ่ะ อาราบากับรูดิเกอร์น่าจะปล่อยคู่ เพราะนะฮะมันจะเป็นการเปิดสล็อตนะให้กับนักเตะที่เรากำลังเล็งอยู่ ก็ต้องมารอดูอะนะครับหรือซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะฮะอาจจะปล่อยไปก่อน1คนแล้วก็ซื้อมา1คนอีกซัมเมอร์1ปล่อยอีก1คนนะฮะถ้าจะได้สัญญาจริงๆนะผมว่าปีเดียว รูดิเกอร์จะเอาไหมแค่นั้นแหละ ถ้าไม่เอาอ่ะก็ นั่นแหละออก เพราะว่าอะไรสัญญาจะหมดปี 2026 นะครับ อ่ะมารอดูกัน นะครับสำหรับเรื่องของกองหลังนะตารือนะฮะจะอยากอยู่แต่ไม่รู้ว่ามาดริดจะให้อยู่ต่อหรือเปล่านะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์นะฮะของทางคีเลียนเอ็มบัปเป้กันหน่อยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า <laughs> จะบอกว่าไงดีคือ มันไม่เชิงเป็นคำตอบที่ทัวร์ลงนะแต่คือมันเป็นจากใจของเขาเองอะนะฮะก็เอ็มบัปเป้นะครับถูกถามเรื่องความแตกต่างนะระหว่างเปเช่นะครับกับเรอัลมาดริดนะเอ็มบัปเป้ก็บอกว่า ต่างกันแค่มาดริดเนี่ยคือสโมสรที่ดีที่สุดในโลก ทัวร์ลงไหม ที่นี่นะผมบอกกับตัวเองว่าผมเนี่ยอยู่กับสโมสรที่ดีที่สุดในโลกอยู่แล้วผมต้องชนะ ผมเนี่ยอยากเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนๆร่วมทีมรวมถึงคนอื่นๆและแฟนบอลด้วย ตอบก็ไม่ได้ยาวนะแต่คือ ถ้าเอาไปตีความผิดอันเนี้ยทัวร์ลงได้ <laughs> สโมสรที่ดีที่สุดในโลกอันนี้เข้าใจแต่เขาถามถึงเรื่องความแตกต่างไง กับเปเชถ้าบอกแบบนี้นะเฮ้ย เปเชเพิ่งได้แชมป์ UCL นะเว้ยนี่ <laughs> โอ้ตายตายนะฮะเถียงกันไม่จบ นะ อ่ะก็เป็นสีสันแล้วกันนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของเอ็มบัปเป้นะครับก่อนจากไปขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่นะฮะ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีเลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มราคาตามนี้เลยนะฮะจัดส่งฟรีทุกออเดอร์สั่งเข้ามาได้เลยนะฮะที่เพจนัทกาซิยาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster นะผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปหาไหนไกลนะครับทำชงดื่มตอนเช้าเนี่ย1แก้วก่อนไปทำงานนะครับ ฟินมากๆนะครับสำหรับกาแฟอาราบิก้าหอมๆนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Hilltop Coffee Roaster นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะ ถ้ามันมีข่าวก็จะมารวบรวมเนี่ยแหละวันนี้คือบอกตรงๆนะขุดข่าวไม่รู้จะขุดยังไงละสุดๆละ นะครับถ้ามีก็เอามารายงานถ้าไม่มีก็ขอยกยอดไปเหมือนเดิมนะครับและคิดว่าหลังจากที่จบบอลทีมชาติไปแล้วเนี่ยข่าวก็จะกลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆคนละ1ไลค์1แชร์กันเหมือนเดิมนะครับกระตุ้นอัลกอริทึมกันหน่อยนะครับช่วงนี้มันเงียบเนาะก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะฮะสำคัญมากๆนะครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ